บทที่ยี่สิบสาม ขเย อยู่ คำสุภาพ ชับซู ชิกซา ทานข้าว คำสุภาพ พยอนซัน ไม่สบาย คำสุภาพ โทรากา ตาย คำสุภาพ ทือรี ทือรยอ ให้ คำสุภาพ ซองฮัม ชื่อ คำสุภาพ ยอนเซ อายุ คำสุภาพ เซ็งชิน วันเกิด คำสุภาพ แท็ก บ้าน คำสุภาพ ชินบารึน ชินโก ทึนรอกา ใส่รองเท้าเข้าไป ฮันโซนือโร มุนกอนึนซู ให้ของด้วยมือเดียว ทารีรึนตอน สั่นขา ทารีรึน โกโกอัน นั่งไขว่ห้าง พาเบชุดกะรัก รากึนกด ปักช้อนลงในข้าว ผับคือรือ ซึน ถึดโกหมอก ยกถ้วยข้าวแล้วกิน โซรีรึน คือเกแน เสียงดัง โคแกรึน ทนรี ทนรยอ หมุนคอ ฮอรีรึนชุก ก้มเอว ชารีรึนยังโบ เสียสละที่นั่ง ขอกจอง กังวล อรึน ผู้ใหญ่ มูรอโพ มูรอพวา ถาม ทึน ยก ถือ หนด วาง เยจอน มารยาท อาจิก ยัง คารือชี คารือชยอ สอน บอก เมอิน ทุกวัน คอนกัง สุขภาพดี โซยงฮี เงียบ มัน พูด เอลริเบอีทอ ลิฟต์ เอซือคอนเรอีทอ บันไดเลื่อน โคเซ็ง ยากลำบาก